เพื่อนๆเห็นเรือไหมคะ
ลงไปได้ไหมอ่ะ
ได้ ไม่ทำไม
นี่เป็นจุดชมวิวนะคะริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย
เพื่อนๆเขากำลังขี่เรือเราอยากขี่กันไหมคะ
ก็ น้ำก็เริ่มเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนน้ำลดลงมากเลยทีเดียว
อ่ะดูสิอ่ะดูสิมองไปฝั่งนู้นเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วค่ะนั่นก็คือประเทศลาวค่ะ
บรรยากาศวันนี้ก็เป็นอุปสรรคมากเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวันเลย แต่ เพื่อที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าจังหวัด หนองคายเป็นยังไง ขายของเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีที่น่าเที่ยวชมหลายๆอย่างนะคะ เราก็เลยตั้งใจมากันค่ะ
คราวหน้านะคะ ถ้าเรามีเรามีงบประมาณมากกว่านี้เราจะพาเพื่อนไปเที่ยวประเทศลาวกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามีงบประมาณยังไม่ถึงเราก็เลยมาถึงหนองคายค่ะ เพื่อนๆตามมาทางนี้ค่ะ มีเรือตั้งหลายตั้งหลายหลายลำค่ะ
ด้านล่างได้นะคะ
ค่ะ เพื่อนๆคะ มองข้างล่างสิคะเห็นไหมคะมันเป็นแพร้านอาหารค่ะ เราหิวข้าวไหมคะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ มาได้ไหมคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ มาถ่ายทำวิดีโอท่องเที่ยวอะค่ะ
เดินไปใกล้ๆ
ก็เลยจะขอสัมภาษณ์ร้านพี่ใช่ไหมคะน่ะ
สีร่มเหมือนกันเลยครับอืม
สีโลกเหมือนกันเลยค่ะ
ขายดีไหมคะ
เอาที่ก็ดีครับ
รอคะ
ถ้าฝนไม่ตก
แล้วถ้าฝนตกอะคะ
ก็ไม่ค่อยดีครับ
เป็นขายอะไรอ่ะ
เนี่ยเออ
ส้มตำปลาเผาอาหารปลาน้ำโขง
รอครับ
โอ้
ราคา
ชาวต่างชาติเยอะไหมคะมา
ค่ะอ่าขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ถ่ายทำเสร็จจะแวะไปชมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ